วันนี้เวลา 18:13 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินด้วยเครื่องบินพระที่นั่งไปยังท่าอากาศยานทหารกองบิน 46 จังหวัดพิษณุโลกโอกาสนี้เจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณีโดยเสด็จด้วยในการนี้นายรณชัยจิตวิเศษผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกนายธีรพงษ์ฟักเงินรองอธิบดีผู้พิพากษาภาค 6 พลตรีนพดลรอดกลางผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 39 พลตำรวจโทอภิชาติสิริสิทธิ์ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 6 นาวาอากาศเอกภานุวัฒน์เรืองประยูรผู้บังคับการกองบิน 46 พร้อมข้าราชการและประชาชนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ จากนั้นพลโทอภิเชษฐ์ซื่อสัตย์แม่ทัพภาคที่ 3 กราบบังคมทูลเชิญพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จขึ้นแท่นทรงรับการถวายความเคารพจากกองทหารเกียรติยศและประทับเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินจากท่าอากาศยานทหารกองบิน 46 จังหวัดพิษณุโลกไปยังสนามเฮลิคอปเตอร์ชั่วคราวสนามกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุโขทัยอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัย เวลา 18:55 นาทีเสด็จพระราชดำเนินถึงสนามเฮลิคอปเตอร์ชั่วคราวสนามกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุโขทัยกองทหารเกียรติยศถวายความเคารพวงดุริยางค์บรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมีโดยมีพลตรีทวีศักดิ์วงศ์ทวีทรัพย์ผู้บัญชาการกองพลพัฒนาที่ 3นายทหารราชองครักษ์กราบบังคมทูลรายงานพร้อมด้วยนายวิรุณพันเทวีผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยนายประกิตมากเอี่ยมรองอธิบดีผู้พิพากษาภาค 6 พลโทบุญยืนอินกว่างแม่ทัพน้อยที่ 3 พลตำรวจตรีอมรศักดิ์เกษมสิริผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุโขทัยตลอดจนข้าราชการและประชาชนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ จากนั้นประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินจากสนามเฮลิคอปเตอร์ชั่วคราวสนามกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุโขทัยไปยังอาคารที่ทำการศาลจังหวัดสุโขทัยตำบลบ้านกล้วยอำเภอเมืองสุโขทัยจังหวัดสุโขทัยเพื่อทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในการทรงวางศิลาฤกษ์และทรงเปิดอาคารที่ทำการศาลจังหวัดสุโขทัย